เอาหนึ่งสองสาม
เอากลับมาทั้งที
เอากับมองนี่ตัวมันจังดีเห็น
บ่ เอาสิได้บ่
ได้ยินแต่เสียงเขาเบาแล้วนะ
ไปเด้อหนึ่งสอง
ฉันอัดแล้วเด้อนะอัดตะโดนแล้ว
ไปเด้อ สวัสดีท่านผู้ชม เห็นบ่
เขาก็เห็นนะตัวเธอก็ไปตัดเอาเองเธอถ้าอยากได้
ครับ พ่อแม่พี่น้อง ดีเดีต้อนรับช่องอัมพรพินจิต ไปเบิ่งสวน สวนมะม่วง
แล้วเป็นยังต้องมาว่าใส่กล้อง
แล้วก็ นำมา พามาโกบักม่วง
ฉันบ่เฮ็ดให้โดนแล้วฉันเมื่อยย่าง
โอ้ยอดเอาแน่ดอกจะตาย ถ่ายยังว่าทั้งทอด2-3 นาทียังปวดแขนน่ะตากล้องเนี่ย พี่น้องบักม่วงผลดกปะ คุณน่ะ พี่ เล่ๆอยู่คุณน่ะ เห็นปะ พี่กระดกพี่น้องพี่ โอ้บักม่วงดกขนาดคุณน่ะเห็นปะ คุณน่ะคุณน่ะ ย่อยลงน้ำขี้ดินคุณน่ะ ดกพี่น้องดก เห็นปะ หุ่นเครื่องกับมีหุ่น ดกขนาดดอกม่วงเอาพี่เอาพี่เอาพี่ ดกม่วง
ธรรมชาติบำบัด
บอกคุณน่ะ มาพี่น้อง อยู่ไฮอยู่หน้าไอ้เก่าพี่น้องมึงเนี่ย
สวนผักกันนี่วะเนี่ย
หมักม่วงหมักม่วงพี่น้องหมักม่วง โอ้ย ดกคักดกคัก
ห่อเกลือก็มีด้วยค่ะ มี
ยังนั้นพักอยู่
เกลือเกลือเกลือกินกับบักม่วง
พักธรรมชาติพี่น้อง เมียเพิ่นปลูกไว้
ผักปลอดสาร
ปลอดสารพิษ เลาะเบิ่งสวน เบิ่งไฮ่เบิ่งหน้า บักฮุงก็มีพี่น้องบักฮุง
บักซีดาก็มี บักซีดาก็คือบักฝรั่งโอ้ย
สีดา โอ้กำลังสีดีแล้วบักฮุงพี่น้องบักฮุง
บักฮุงบ่มีเด้องวด
บักฮุงปีนี้พ่อดกปานใด บักมี่ ต้นบักมี่ นี่บักฮุงสองหน่วย นี่มีสองหน่วย ต้นบักกล้วย กล้วยทั้งนี้ว่าท่านมีหมาก นี่ต้นยังนี่
บักขามเทศ
ต้นมะขามเทศ ต้นมะขามเทศพี่น้อง
ตากล้องย่างออกก่อนคนบอก
ต้นมะขามเทศครับ โอ้พูดน่ะแดงยิ่งครึ่งอยู่พุ่นว่านึกว่าเห็นวะ
แดง หมดบ่มีหน่วย
อันนี้พันยังก่อนดิ
ฟ้าลั่น
ฟ้าลั่น
บ่ค่อยมีหมาก
เห็นบ่พี่น้องพูดน่ะ เนี่ย ดกดีขนาดมะม่วง ฟ้าลั่นฟ้าลั่นพี่ยอดน้ำยางก็พี่ ตัวน่ะ เนี่ยครับ เจ้าเอื้อนบักม่วงคนเนี่ยหลายขนาด
หน่วยนั้นแก่แล้วบ่นะ
ใส่
เด็ดพูน
นี่บ่
อืม
แย่แล้วนี่ อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับ คุณ หน้า <laughs> เนียนเบิดพุ่นอ่ะ แต่แรงครับแรง สงกรานต์ คุณน่ะเบื้องต้นมะม่วงครับพี่น้องหลายขนาด ดกกระดก ดก
พรปวดท้อง
ปีทั้งปีต้นนี่ว่ามากเลยง่ายเลย มา เห็นบ่พี่น้องคุณน่ะ มะม่วงดกขนาดคุณน่ะพี่น้อง
อันนี้คือเขียวเสวย ตอนนี้ พ่อน้อยปวดท้อง
เขียวเสวยบ่นี่ อันนี้พักกันนี่แม่นี่
ไหน
ไป
พรเบิ่งหลักฐานเธอ
ต้นนี้ไหม
อันนี้คืออย่าง อกล่อง
บ่ มีหอนห้างนกครับ
อันนี้คือ
ห้างนกก็มี
อย่าง เบิ่งหลักฐานตะพร
พวกไอ้พวกอะไรเขาเฮ็ดกันหลายหลาย
จะไปเห็นลายเดี๋ยวมันเห็นนี่
ฮะ
ไอ้
นะ
ยูทูบเบอร์พวกหมอลำอ่ะ
ต้นมะกล้วยต้นมะกล้วย
พวกหมอลำหวาเขาเจ้าเฮ็ดหลายหลายพวกคลิปนั่นคลิปนี่
เออ
เอาเขาไม่มีการแสดงเนาะเขาก็ต้อง
เขาก็ได้เงินหลายได้ละหอย
รายได้เขา ได้หลายได้นั่นใครก็เขาอยู่สังกัดผู้ได้นั่น
เออ
มันบ่มีนะอ้าวพ่อฉันเจ็บท้องปวดขี้
เอา เว้ย ตากล้องกัน พาตะปวดอีพี่น้อง กินได้หลาย มาเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งหน้า อยู่ให้อยู่หน้าก็พี่น้องเอ้ย ลูกอีสาน นะครับชีวิต ผักกระเดาผักกระเดา ผักกระเดา ลมดื่นครับ เป็นตะยูครับพี่น้อง พี่น้องต้นมะขามเทศ ทั้งสปป.ลาวเฮานี่เขาเจ้าเอื้อนต้นหยังครับนี่บอกแน่ ต้นมะขามเทศ รถไถพ่อนี่20 กว่าปีได้ครับคันนี้8แรงครับ เพิ่นก็ไถเตรียมสิตกกาแล้วล่ะ เตรียมสิตกกาแล้วล่ะครับ นั่นแหละครับนายหน้า อีสานบ้านเฮา ลมลื่น บรรยากาศรอบๆเฮือนครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบ้าน หลังเก่าครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมย่างเบื้องรอบๆเฮือนครับ ความเป็นอยู่ของชาวอีสานบ้านเฮาครับ อยู่จังไรแน่ <coughs> โอ้ครับให้หน้าบนขี้ดิน <coughs> นี่จะเป็น งานรุ่นเก่าครับจอดรถเพิ่น งานสมัยอันนี้ สมัยเก่าครับ ปลูกกินเบิดแล้วครับเนี่ยพี่น้อง ปลูกกินเบิดแต่ละเฮือนเพิ่นก็จะปลูกผักไว้นะครับ ปลูกผักปลูกหญ้า อันนี้ หัวสิงไข่ครับหัวสิงไข่ ซับ หัวสิงไข่น้ำไปเด้อครับพี่น้องเราเบิ่งคลิปแล้ว เห็นไหมครับผักบุ้ง ไผ่ตู เล่น บักเล่น อีสานเอิ้นบักเล่น บักเขือเล่น กับภาคกลางเขาเจ้าเอิ้นบักเขือเทศ หัวสิงไข่ ปลูกยัง บวบบ่ครับเนี่ย บักอื้อบักอื้อ ข้างบักอื้อ นี่นะครับ ชีวิต รอบๆเฮือนกับ บ้านเก่าๆเพิ่นครับเพิ่นบ่มีคนอยู่แล้วครับเนี่ยเพิ่นไป เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วครับ นี่ก็ มาอยู่ นี่ครับบักม่วงอยู่เฮือน เห็นป่ะครับ <coughs> ดกขนาดพี่น้อง ดกดกดก บักข้าวบักข้าว ข้าวน้ำหอม พูดต้นผุนแห่งดกครับ บักม่วง กล้วยกำลังออกปีนะครับพี่น้อง